จอดรถเลยอ่ะ
เพราะว่าแบบพี่ไผ่นานจัง
เอ๊ะ
ไม่อ่ะ
ไม่อ่ะ <laughs>
นึกว่าพี่ไผ่มาไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้านนี้กันนะคะทุกคน มีแต่คนจีนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคนก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งเราสามารถสั่งเนื้อหมู อาหารทะเล มีเส้นเนี่ยด้วย เส้นคล้ายๆกับเส้นมาม่านะคะ แต่ว่ามันมีความเหนียวนุ่มมากกว่าค่ะทุกคน แล้วก็สั่งมากินกับน้ำซุปหม่าล่าเผ็ดๆแบบนี้นะคะ มีปลาหมึกด้วยนะคะ มีกุ้ง ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสด หมูสด อาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำซุปตรงกลางขาวๆเนี่ยนะคะ มันจะเป็นน้ำซุปแบบเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดค่ะ ไผ่ชอบมากๆเลยนะ มันแบบหอมๆอ่ะ เออ อร่อยจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคน ที่ร้านนี้นะ เขาจะมีจุดบริการให้เราไปปรุงน้ำจิ้มเอง แล้วเขาก็จะมีสูตรต่างๆบอกเลยค่ะว่าถ้าอยากได้แบบน้ำจิ้มแบบหอมๆ ต้องปรุงยังไง ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเครื่องต่างๆให้เราแบบ mix ให้เราตักเองได้เลย อย่างเช่นเผ็ดแบบชา ซุปน้ำใส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ แล้วนี่ค่ะก็จะมีหมวกให้ด้วย แล้วก็ยางรัดผมนะ สำหรับใครที่กลัวหัวเหม็นก็ ก็ดีงามนะ แบบดูใส่ใจลูกค้ามากๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุยมาทานกันแล้วนะคะ
อืม เข้มข้นมาก เข้มข้นแบบ อืม เข้มข้นมาก สุดยอด ขอชิมน้ำ
เผ็ดนะ
น้ำซุปนี่เข้มข้นเข้าไปถึงลำไส้จริงๆค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเมนูไก่กรอบนะคะ อร่อยมากๆเลย แก้เผ็ดได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนมปังจิ้มนมข้นค่ะทุกคน เป็นขนมปังในลักษณะที่ไผ่ไม่แน่ใจว่าเอาไปอบหรือเอาไปทอดนะ แต่ว่ามันเป็นแบบกรอบๆเลยอะ แล้วก็จิ้มทานกับนมข้นค่ะทุกคนก็ อร่อยดีแก้เลี่ยน แก้เผ็ดได้นะคะ ชอบเมนูนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่อยากจะไปลองทานร้านนี้นะคะ อยู่ตรงแถวแถวแยกเดอะสตรีทเลยค่ะทุกคน ที่ถนนเทียนร่วมมิตรห้วยขวางนะคะ อยู่ติดกับหอศิลป์ค่ะ เปิดปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะ พนักงานก็เยอะแยะมากมายค่ะ บริการดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยที่นั่งมีหลายโซน มีที่นั่งให้เลือกเยอะค่ะ แต่ว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยเนาะ อันนี้ก็ต้องเอ่อลำบากนิดนึงสำหรับแบบถ้าวันไหนแบบคนไปเยอะๆอย่างเงี้ยที่จอดไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าอาหารหรือว่าวัตถุดิบนะคะ สดสะอาดมากๆ คือถูกใจจริงๆ ใครอยากลองไปทานก็อย่าลืมไปตามกันนะ วันนี้ใบไผ่ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ